อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก้อยค่ะ koy creates in Texas ค่ะ คลิปนี้นะคะมาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับการเดินทางในรัฐต่อไปนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ไปพักกันที่แคมป์ในรัฐนิวเม็กซิโกถึง สอง คืนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วรัฐนิวเม็กซิโกนี่ไม่ได้อยู่ใน plan นะคะ คือเป็นเพราะว่าเราหลงทางอะนะคะ เราก็เลยตัดสินใจพักที่นั่นกันนะคะ และในวันนี้นะคะเราจะเดินทางไปยังรัฐยูทาห์ซึ่งเป็นรัฐต่อไปนะคะ โดยเส้นทางที่เราใช้มันจะต้องตัดผ่านรัฐโคโลราโดนะคะ แล้วการเดินทางถนนจะโหดหรือว่าจะสวยแค่ไหนนั้นไปชมกันค่ะ สลบเลย ตอนนี้ยังไปไม่ถึงรัฐยูทาห์นะคะ เรายังอยู่ในเขตรัฐโคโลราโดค่ะ แต่เป็นเขตแบบสุดชายแดนแล้ว เราเกือบจะเข้าเขตรัฐยูทาห์แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราก็จะขับรถดิ่งไปที่แคมป์ที่เราจะค้างคืนในคืนต่อไปนะคะ บรรยากาศยามเช้ารอบๆโรงแรมค่ะ เราจะไปรัฐยูทาห์แล้ว พร้อมยังครับ อุ๊ย
Welcome to Utah.
เราพยายามมองหาจุดที่เราจะตั้งแคมป์นะคะ ตรงนี้ก็ดีนะ แต่มันไกลจากน้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างมีมดเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยไม่ไหวค่ะ แล้วจุดที่เราเล็งๆไว้ก็มีคนจองไว้แล้วหมดเลย แล้วอากาศก็ร้อนมากๆเลยค่ะวันนี้ ดู store ร้านนี้ได้อยู่ในถ้ำอ่ะ ห้องน้ำอยู่ในถ้ำ มันร้อนมากเลยนะคะ ดูดูแดด ก็เลยเข้าไปซื้อน้ำคล้ายๆ Slurpee นะคะ อร่อยดี แก้วละสามเหรียญแปดเซนต์เป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทนะคะ แต่ก็อย่างว่านะคะ ตรงนี้มันไกลจากเมืองมากเลยอะค่ะ ดูนี่ ดูรถคันนี้ดิ เขาเรือไปเล่นที่ไหนเนี่ยรุนแรงจะตาย ตรงนี้นะคะเรามาจอง เอ่อ จุดที่ตั้งแคมป์นะคะ เพราะว่ามันต้องเสียตังค์ด้วย เราต้องจ่ายที่จริงต้องจ่าย สิบห้า เหรียญนะนะคะ เราก็เอา เอ่อ วิธีการนะคะ ก็เอากระดาษเนี่ยนะที่เขามีให้นะคะ จดแล้วก็เอาเงินแนบไปนะคะ สิบห้า เหรียญแล้วก็ใส่ไปในนี้ค่ะ แล้วเราก็ เอ่อ เราเลือก เราขับรถไปเลือกจุด ที่ตั้งไว้ก่อนแล้วนะคะ เบอร์ สิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันค่ะ ก็เป็นที่นอนของเราคืนนี้นะคะ น้องหมาต้องมัดไว้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันมี เอ่อ คนเขาพักอยู่ตรงนู้นด้วยอะ เดี๋ยวน้องหมาจะไปรบกวนเขาอะนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ อาบน้ำค่ะ เหนียวตัวมากเลยตอนนี้ วันนี้เราก็จะอาบน้ำแบบอาบแห้งไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นวันที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ตกลงเราพักกันที่ Green River นะคะ แค่หนึ่งคืน เรากำลังออกเดินทางไปต่อที่เมือง Salt Lake City นะคะ ที่เราพักกันแค่หนึ่งคืนก็เพราะว่ามันร้อนมากเลยค่ะกลางวันน่ะ ขนาดเมื่อเช้านี้แค่แปดโมงกว่านะคะ คือเราก็พยายามจะรีบแพ็คของนะคะ เก็บเต็นท์เก็บอะไร ก็ยังแบบหูร้อนมากๆเลยค่ะ พอแดดมานี่คือเริ่มร้อนแล้วอะค่ะ เราก็เลยคิดว่าเออพักที่นี่แค่คืนเดียวแต่กลางคืนเมื่อคืนนี้แบบเย็นสบายมากเลยนะคะ กลางคืนกับหนาวซะด้วยนะคะ แต่กลางวันไม่ไหวเลยอะ ร้อนสุดๆ เราก็เลยรีบเก็บของแล้วเรากำลังจะออกเดินทางค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะที่เมือง Salt Lake City ค่ะ คืนนี้น่าจะพักโรงแรมนะคะ
ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปวิดีโอของก้อยนะคะ และคลิปหน้านะคะ มาชมภาพบรรยากาศของเมืองหลวงของรัฐยูทาห์นะคะ และต่อด้วยแคมป์ต่อไปที่เรากำลังจะไปพักนะคะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าสวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าจะอยู่ที่รัฐไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเกลือทั้งนั้นเลย เห็นเป็นเกล็ดเกลือเลยค่ะ